พิเเมพตัวนี้เอตเอสาบวกเลยดูความสวยด้เดิมนะครับนี่ไม่มีขยับนะนอตเนี่ยมาจากญี่ปุ่นน้เดิมเลย้อดำดำเหืเดียมแม่สุดขาสุดยอดครับไปฟังเสียงไปเลย